ไปผ่านผู้เล่นของโคกลำดวนโคกลำดวนไหลมาครับมีตัวมาเก็บเอาบอลก่อนครับโคกลาวอันตรายนะครับเบอร์สิบสองออกมาโอ้โหสิครับการเดินเกมจะเป็นแบบไหนครับต้องดูนะครับช่วงหลังๆปล่อยบอลไปดีนะครับมาไม่ผ่านผู้เล่นโคกลำดวนยังไหลมาอยู่ครับบอกเข้ามาแม่ซ้อนก็ซ้อนดีครับกลับมา สามสิบหนีออกไปตัวเล็ก แต่ถลำไปนิดนึงครับยังมีแม่ยังมีตัวมาเก็บได้ครับเบอร์สี่ เสียงยังไปไหนยังไม่ผ่านอันตรายครับกลับมาไปหกครับเอาเลยนะครับอย่างนี้บุก แต้มนี่เป็นผลนะครับสำหรับการเดินทางโคกยกกลับมานี่ครับเก็บบอลได้ครับ ล็อกหลังมาไปนะครับยื่นมาสวยนะครับทันหรือไม่ครับไม่ทันครับโอ้ย ขนาดตัวสำรองนะครับยังขนาดนี้นะฮะ กรรมการฟังกรรมการครับ ไปนะครับ โคกลำดวนนี่ก็ เปลี่ยนเป็นว่าเล่นเลยนะครับ
แจ้งกับกรรมการนะคะ
โทรแจ้งกรรมการก่อนนะครับชูป้ายด้วยนะครับ อย่างนั้นไม่ได้นะครับถึงเปลี่ยน
เดี๋ยวเช็คนักกีฬานะคะ
โอ้โห นักกีฬาซูโม่เบอร์สิบเก้าใหญ่จริงๆนะครับพวกเรานะครับ
พวกเราเกินเหรอคะ
เปลี่ยนเกินไม่ได้นะครับเปลี่ยนได้แค่เต็มพิกัดแค่ห้าท่านนะครับนักกีฬาห้าตัวนะครับ ถ้าเปลี่ยนเกินนั้นเกินพิกัดนะครับผิดตำราครับ เปลี่ยนได้แค่ห้าคนนะครับ ล็อกเข้ามา จัง โคกลำดวนเอาเกรดเอลงมานะครับที่จะสู้กับโคกลาวนะครับ ล็อกออกมาได้ครับแกมาติดเบอร์สี่สิบแปดติด เกาะบอลกลับคืนไป โขกขึ้นมาโขก กันให้เพื่อนครับ โขกไหมแล้วครับโคกลาวตัดสินใจสาดผิดครับแม่ ล็อกบอลเป็นจังหวะของโคกลำดวนแล้วครับ
ยิงเลยครับแม่โอ้โห เกือบปูไข่แตกแล้วนะคะสำหรับโคกลำดวนนะคะ
ตัวสั้นมอกต้อมาถามข้อเดียวนึกว่าจะหมัดหนักไม่ใช่นะครับตีนหนักครับ แม่ยิงเมื่อกี้น่าเกลียดนะครับโคกลำดวน ยังไงนะครับ เบอร์สิบเอ็ด จะมาเติมหลอกมาเบอร์สิบ เข้ามาเติมเกมมายังให้เล่นต่อครับนกหวีดแม่ไม่มีจังหวะที่จะยิงครับสับไปแล้วยิง เอาแล้วครับตีตื้น กดดันโคกลาวได้บ้างเลยครับโคกลำดวนครับ เออ เจ็บอยู่แล้วครับ
ค่ะสำหรับที่สนามเซปักตะกร้อนะคะสนามกองมารอเลยนะคะขอให้ทางหนองกุงหมู่เก้านะคะไปที่สนามด้วยนะคะ ค่ะหนองกุงหมู่เก้านะคะไปที่สนามด้วยนะคะ
เอาเปลี่ยนตัวเลยครับ โอ้โห ของแท้ครับ เปิดเกมครับ ในสนาม ยี่สิบเก้าฝีมือปล่อยบอลขึ้นมาไหล เผลอได้เลยนะครับ มีตัวขาดก็มีตัวเติมครับ ไว้ใจยากจริงครับ เอาบอลคืนมาครับ เบอร์สิบหก ด้วย จะเอามาใส่บอลมาให้เพื่อนยังไม่ถึงครับ ใส่บอลเบาไปหน่อยพวกเราสกัดมาไว้ บอลไหล
ค่ะเปลี่ยนตัวนะคะสำหรับโคกลำดวนนะคะสี่สิบแปดออกนะคะเบอร์เก้าเข้าค่ะ แล้วก็ทางโคกลาวนะคะ
สู้ดีเหมือนกันครับ
โคกลาวสิบเก้า
โคกลำดวนครับ
เก้าเข้าเบอร์ไหนออกคะโคกลาว อ๋อเปลี่ยนโกค่ะอ่า
อ๋อเปลี่ยนโต
เปลี่ยนผู้รักษาประตูนะคะแม่เอาเจ้ารถถังเข้ามาเลยนะคะ
ครับ
แม่
ถ้าเป็น
แค่เห็นหุ่นนี่ก็ไม่มีใครกล้าเตะเลยนะคะ
ครับถ้าเป็นมวยญี่ปุ่นก็บอกว่าซูโม่ครับเออกีฬา
อ่ะหยอกหยอกนะคะน้องหยอกหยอกกัน
ตัวใหญ่ดีเหลือเกินครับ ครับมันก็เป็นการธรรมดาครับนะครับกีฬาก็มีการเย้าแหย่กันเป็นของธรรมชาติครับ อย่าไปคิด
เปลี่ยนอีกไหมอ่าถ้าไม่เปลี่ยนก็ เริ่มเล่นต่อนะคะ
เกมเปิดครับ เอาแล้วครับ ลำดวนเปลี่ยนตัวมาบวกแล้วครับกับโคกลาวครับ เปลี่ยนมาหลายตัวลงมาหลายตัวเลยนะครับล็อกมา ยิงเลยครับ ลองดูครับเบอร์สิบเอ็ด อืม แต่พอยังไม่ เปิดนะครับโคกลำดวนครับ เปลี่ยนตัวครับสิบ นะครับจะลงครับเบอร์หนึ่งออกมาครับ
พวกเรานะคะเบอร์ เบอร์สิบเก้าเบอร์หนึ่งออกนะคะเก็บตัวผู้ยิงไปนะคะ ตัวยิงสำหรับโคกลาวเลยนะคะสำหรับเบอร์หนึ่ง
ยังไม่มีจังหวะยังไม่มีโอกาสนะครับโคกลำดวนครับ เปิดเกมครับ ยี่สิบเจ็ดเปลี่ยนทางบอลไปอีกแล้วครับ โต้กลับขึ้นมาโคกลำดวน เปลี่ยนเอาบอลครับ จากบอลมาเร็วครับ ออกมาถอน หลังมานิดนึงหกลาวแย่มาเบอร์หกเบอร์หกคืน แม่ไม่มั่นใจไม่ส่งไม่ให้นะครับพวกเรา หลอกออกมาที่ เบียดแย่งกันมาครับ ดาวครับ เอาละครับเป็นโอกาสของพวกดวนครับ เบอร์เจ็ดนี่เขาจะยิงแรงนะครับ ฟรีคิกไปโผล่ออกมาครับเอาบอลลงครับ เกี่ยวบอลได้ครับพวกลำดวนอย่างนั้นคงเป็นโอกาสของพวกเราแล้วครับเอาบอลหนีไปอีกแล้วครับ เป็นเป้าครับแม่ ออกตัวอะไรไปหน่อยครับ อืม เล่นบอลนะครับ ลำดวน เดินมา หลอกบอลไปเพื่อนอ้าวบอลนี่มันเป็นใจไปทุกอย่างเลยครับกับพวกเรา เอาทองออกมาเก็บบอลได้ใจไปอีกแล้วครับหลังนี่ โอ้โหลำดวนในชุดล้ำหน้าเป็นนะครับ ออกตัวไปนี่ โอกเราก็หวังนะครับ เดี๋ยวบอลได้ลูกครับ บอลมาตรงจุดครับ เอาขึ้นมานะครับดันบอลขึ้นมาโขกให้เพื่อน เอาไหลบอลทีนี้เอาหลังแน่ครับแน่นอนแล้วครับเอาแล้วครับกลับมา เอาครับกรรมการเห็นครับ บางทีบางจังหวะบางโอกาสนะครับบอลมันมีโอกาสมันจะลงดินได้ถ้าเราออกตัวก่อน นะครับ เปิดเกมมาครับโคกลำดวน ถึงบอลนะครับ ยาวมาแล้วล็อกบอลเบอร์เก้าล็อกต่อไปหาโคกเราเลยครับเบอร์สี่ไม่ไปนะครับตัดหยอดเปลี่ยนข้างมาแม่เดินวิ่งมาเฉบ ครับ เปิดไปอีกแล้วครับบอย โคกเราเข้าคนลำดวน ล็อกไหลบอลตามเพื่อนไป ด้านหลังสกัดออกมาครับคนลำดวนได้ลูกครับ ล็อกเข้ามาเรื่อยๆไหลเข้ามาโอ้โห ยังอยู่ครับตัดสินใจทิ้งเลยครับ โอ้โห
อย่าหวังเป็นปะทะโกนะคะ
โอ้โห โกแล้วครับหากินไกลเหลือเกินครับโก โดนไหลไปแล้วครับโคกเรา โดนไปครับ เอาบอลกลับขึ้นครับโคกลำดวน ได้บอลขึ้นมาครับตัวเล็กครับพวกเราตัวเล็กประโยชน์นะครับเบอร์ มาแล้วครับต่อบอลมาหยอดเข้ามาข้างหน้าครับบอลไหล โอ้เรา ฝากถึงยังไม่พลาดครับ ยังไม่หมดจังหวะนะครับ โอ้โห มีบัตรเขียวทั้งสองทีมนะครับ โอ้ของพวกเราเนี่ย ถูกนิ่งครับ โอ้ลำดวนได้ทุ่ม ทุ่มมาให้เพื่อนครับ ได้บอลอยู่ครับพวกลำดวนไหลมาแล้วครับ รับบอลครับเบอร์แปดสิบแปดโคกลาวเก็บบอลได้อีกแล้วครับเบอร์ยี่สิบเจ็ด ยังหลุดมาแม่เสียจังหวะเดินครับบอลหลุดมาแล้วครับโคกลำดวนไหลตัวต่อตัวอย่างนี้ มีเพื่อนขึ้นมาเติมสองแล้วครับโคกลำดวนล็อกกลับมาหนีไปไหนครับหนีไม่ออกครับโดนเสียบสกัดออกมาได้ครับเบอร์ยี่สิบสองโคกลาวเอาบอลคืนครับ ไหลมาเรื่อยครับ ลงมา โลมาแล้วครับ ตัวเล็กครับตกเท้าครับตัดขาหลอกครับ ยังไปได้อยู่ครับ กรรมการให้เล่นครับล็อกออกมาไปได้อยู่ ล็อกหลังล็อกหลังเพื่อนเพื่อนเติมมา ตัวเล่นกองหน้าอยู่กับโกพอดีเลยนะครับ บอลหลุดมาอีกแล้วครับ เบอร์สิบเก้า แม่โตตัวใหญ่จริงๆนะครับ โอ้ โอ้แรงดีนะครับ บอลมา บอลหลุดมาอีกแล้วครับ พื้นหลัง ออกเราถ้าไม่มั่นใจไม่ออกเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดต่อบอลไปทางปีกขวาครับ โอ้ดวนเบียดเอาบอลมาได้เอากลับคืนไม่ได้อีกครับเอาละครับหลุดมาแล้ว เพื่อนก็ เพียงไปอยู่นะครับแต่ไม่มีจังหวะที่จะป้อนให้ครับโคกลำดวนได้บ้างแล้วครับทีนี้โอกาสของโคกลำดวนแล้วครับทางไหนก็จ่ายได้ยิงเลยนะครับ โอ้โห โอ้นี่สุดยอดจริงๆนะครับถึงจะใหญ่ก็ไม่เค้กคะครับ ถ้าเป็นมวยก็รุ่นฮอกกี้เวทนะครับเอาละครับอีกลองอีกทีสิ แย่ไม่ผ่านครับ
เปลี่ยนตัวนะคะยี่สิบสี่เข้านะคะยี่สิบเอ็ดออกสำหรับโคกลาวค่ะ อ่า
ผมครับ
รอนกหวีดกรรมการนะคะ อืม
ลำดวนทุ่ม ทุ่มมาเบียดจะเอาบอลเอาไม่ได้ครับพวกเราแย่งครับ ต่อมาบอล ยังเป็นเกมของโคกลำดวนอยู่ครับ บอลไปแล้วครับโคกลาว หนีโคกลำดวนไปแล้วครับอยากต่อไปเลยครับตูมนี้แม่ทางฝั่งนู้นบอลไหลโอเคจริง ทางบอล เขาโหกันน่าเหนียวนะครับ โอ้ โอ้ ลูกสอง ยิงพลาด
หมายเลขอะไรนะคะ
บี เอฟ ซี อีกแล้วครับยิงเมื่อตะกี้นะครับ
จากชลบุรีนะคะ
อายุสิบแปดปีครับจากชลบุรีครับ
โค้ชใหญ่ชลบุรีนะคะ โอ้ อ่ะช่วงเวลาบาปอีกแล้วนะคะหนึ่ง หนึ่งนาทีโคกลำดวน
ช่วงของ เวลาบาปครับ
โคกลำดวนก็คือไข่แตกหรือเปล่าสำหรับช่วง เวลาบาปนะคะ
เดินอย่างนี้คงลำบากเลยนะครับนะฮะ แต่โคกลำดวนคิดว่า เล่นไม่ดีนะครับ เปลี่ยนข้อ ลงอีกแล้วนะครับ โอ้ตอนวินาทีสุดท้ายครับ เล่นโต้ไม่ได้เกินแล้วครับเกินแล้วครับ โอ้ลำดวนครับ หลุดไปยิงได้นะครับ ไปทิ้งนะครับตัว ตัดสินใจตัวออกครับพวกเรา พวกเราเนี่ยเคยติดไว้โอ้ดูแต่นักบอล รุ่นใหม่เลยนะครับตัวสร้างเลยครับเล็กๆนะครับ โคกลำดวน ตัดออกมา หมดเวลาไปแล้วครับครูครับ ตีไข่ไม่แตกจริงๆนะครับโคกลำดวนต้องยอมรับเลยครับ
สำหรับคู่ที่สี่นะคะนะคะเข้าแถวก่อนนะคะเข้าแถวก่อนนะคะ ขอแสดงความดีใจนะคะกับทางทีมโคกลาวนะคะ
ขอขอบคุณนะครับอดีตท่านผอโรงเรียน นะครับ ท่านผอคณานะครับท่านมาเป็นไม่ชมนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมนะคะฝ่ายทีมขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยค่ะ
ขอปรบมือนะครับ
ค่ะสำหรับคู่ต่อไปนะคะเป็นคู่ที่ห้าของสนามในวันนี้นะคะ บ้านหนองเหล็กพบกับบ้านยะยาง คุณนางมองไปแวบๆแม่ขวัญใจคุณนางเลยนะคะชุดนี้นะคะ บ้านยะยางนี่จัดชุดตามคำขอของคุณนางเลยนะคะชุดหนอนชาเขียวของปีที่แล้วนี่น่ารักมากนะคะสำหรับชุดนี้ ยังเก็บได้อยู่นะคะชุดนี้ สำหรับทางบ้านยะยางนะคะส่งรายชื่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์พวกเรานะครับ เดี๋ยว เปลี่ยนเปลี่ยนสายนะครับแปดทีมสุดท้ายได้เจอกับราชลำหอง